เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ มานะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ซดต้มมาม่าพี่น้อง ใส่กุ้งพร้อม นี่นะครับพี่น้องเอ้ย บางมื้อบางคาบ มันก็จะมีเมนูแบบนี้แหละ มาคั่นในการเฮ็ดคลิปของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้อง หรือว่าง่ายๆมันก็บ่เป็นการเฮ็ดคลิปดอกพี่น้องเอ้ย คือเฮากินข้าวทุกมื้อนะครับ พ่อบ้านก็เลยถ่ายไว้ เพราะว่าหามื้อหนึ่งเฒ่ามา เฮาสิได้มาเบิ่งคลิปเก่าๆของเจ้าของว่า เออ เฮาก็เฮ็ดแนวกินแต่ละมื้อ กินข้าวแบบนี้นี่หว่า ก็แซ่บดีพี่น้อง ว่าไงแต่ละมื้อในชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ย จะบอกเลยนะครับ ไข่สองหน่วยเด้อเนี่ย ใส่ไข่ใส่กุ้งนะครับ ใส่ต้นหอมผักชี แบบแซ่บครับ เนี่ยเบิ่งไข่พี่น้อง โอ้ คำนี้ครับ ซดน้ำพี่น้อง สุดยอดนี่นะครับพี่น้อง มีคนถามมาหลายคนว่า เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเพจ คือมีคนติดตามฮอด 5,000 6,000 นะครับพี่น้อง ได้ไวแท้ บอกเลยครับพี่น้อง เทคนิคง่ายๆสั้นๆ นี่ ซดไปคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย กินหยังก็ได้ มาม่าก็ได้ หรือกินข้าวก็ได้ คำใหญ่ๆจัดไปพี่น้องนี่ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ้ย จนมื้อใดน้ำหนักเกือบ 100 กิโล นั่นแหละครับพี่น้อง พี่น้องต้องไปลดความอ้วน <laughs> มันบ่เกี่ยวเลยครับพี่น้องเอ้ย กะเฮ็ดคลิปทั่วไป ที่เฮาเฮ็ดประจำนะครับพี่น้อง ที่เฮาใช้ในการดำเนินชีวิตนั่นแหละครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งยอดมันก็จะเดินๆไปเองนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนดูมักเบิ่งเฮาในแบบที่เฮาเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละธรรมชาติของพ่อบ้าน มีหยังกินก็มาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้อง บ่ได้หรูหรา แต่อิ่มท้องแน่นอนครับ จัดไปครับนี่ เพื่อคนดูทุกคน ว่าสิบอกสั้นๆจัก 3 นาที คือนานฮอด 3 นาทีดอก แทนที่ซดคำใหญ่หลายพี่น้อง ที่ว่าผู้โพดแท้ว่าซั่น เอ้า พี่น้อง ครบ 3 นาทีพอดี คำสุดท้ายครับ เลอะปากเต็มที่ คลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง